ครับคุณยายอันนี้สวนบักท่านซื้อบักพุทรา
สามรสจ้ะ
สามรส
จ้ะ
สวนหยังครับผม
สวนแม่ราตรีพุทราสามรสแม่ราตรีเขาเขียนให้
เออครับผม คุณยายครับอันผมถามคุณยายว่าช่วงนี้นี่ คุณยายขายบักท่านนี่ได้มื้อละจักบาทครับผม
จะได้มือละสองพันสามพันนี่ละ
ครับ
มือละ
เรื่องตลาดมีปัญหาบ่ครับผม
บ่จ้ะ
คนสั่งเก็บ
คนสั่งเก็บบ่ทันมันบ่มีสิให้
โอ้ย่างย่างบ่ได้นี่มื้อละร้อยอยู่เนาะย่างละมื้อละพันอยู่เนาะครับ
จ้างมื้อละมื้อละละมื้อละสี่ห้าร้อยนี่ล่ะย่างบ่ได้
มื้อละพันนี่บ่หลุดเนาะ
จ้ามื้อละพัน
นะครับอ่าโอเคครับบัดนี้ยายยายใส่สารเคมีบ่ครับผม
เฮาก็ใส่บ่ใส่หลายละใส่อันพวกไล่ไล่แมงพวก
อืม
เฮาก็หาแนวมา
เห็นน้ำหมักเขาเฮ็ดเองแม่นบ่ครับ
น้ำมัดหมักเฮาก็เฮ็ดเองใส่
โอ้ เอาครับ คุณยายพาผมไปเบิ่งหน่อยครับ
ไปเบิ่งน้ำหมักบ่
ครับผมครับผมครับผมครับ
แต่คนงานมือละหลายคนอยู่
อืมครับ
มือหนึ่งมือหนึ่ง
อืม
เยอะนี่มีกินน้ำเฮา
อืม